ไปดีเมืองกาญ วันนี้เราเดินดูสกายวอล์กครับผมแม่น้ำ กาญลองดูโซนทางนี้เราก็ไม่เคยมามีแพตั้งเยอะตั้งแยะ มาการหลายครั้งแล้วก็ไม่เคยมาครับนี่สกายวอล์กเมืองกาญ เราดู แต่ก็ไม่สูงเท่าไหร่ดูนี่หรือสูงวะ เดินไปก็คงนั่นแหละครับดูครับดูบรรยากาศก่อน ริมแม่น้ำ ดูบรรยากาศริมแม่น้ำ กาญจนบุรี กาญจนบุรีกาญจนบุรี โอ้แพเยอะอีกตัวเนี่ยแถวนี้ ล่องแพเยอะ อ๋อทำอะไร ล่องแพเมืองกาญครับตรงนี้ครับแพเมืองกาญ เยอะเลยครับ เราเพิ่งเคยมาโซนทางนี้น้ำ แปลกเวกูมาตั้งหลายสิบครั้งแล้ว ล่องแพเมืองกาญครับ มาแล้วครับเมืองกาญเรา บรรยากาศริมแม่น้ำกาญจนบุรีริมน้ำแควแพเมืองกาญครับ นี่ครับสกายวอล์ก โอ้โหสกายวอล์กเมืองกาญ นี่ครับมาละ ไม่เคยเจอ นี่ ในสุดเราก็มาถึงแล้ว ริมแม่น้ำแคว มุมสูงสุดยอด ครับผมมา เราจะพาขึ้นสกายวอล์กกันว่ามีอะไรมั่ง ไม่ได้มีอะไรมีความสูงดูมุมสูงของเมืองกาญ ว่าเป็นยังไง นี่ครับผมกาญจนบุรีนี่แพ ไปเราเดินไปกัน ครับเดินดูบรรยากาศริมน้ำแคว ใช้ชีวิตกันนี่เรือนแพ โอ้แสดงกูไม่เคยเห็นเลยสักที เดินครับ มา ทั้งทีแล้วก็มา ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมือง แม่น้ำแควเมืองกาญนะ เดินผม เขามานักท่องเที่ยวพากันมั้งเนี่ยเดินนะ ไปเอา เปลี่ยนรองเท้าก่อนว่าที่นั่งครับผมหรือเปล่า ประดับ ครับท่าเทียบเรือเทศบาล จังหวัดกาญจนบุรี ห้ามแต่ละสิ่งครับเดินมาครับผม เดิน ตาม บรรยากาศ เชื่อ ครับผมบรรยากาศ มาขึ้นไป เท่าไหร่ครับผม
บัตรด้านนู้นค่ะคนละ 60 บาท
เอา 60 บาทซื้อบัตรด้านโน้น อ๋อ มาเห็นมันมีลิฟต์ขึ้นอยู่เนี่ย60 บาทครับอ๋อ
ไม่มี สี่
มาครับซื้อบัตร มาครับซื้อบัตร สองคนครับผม ไม่มีเลยครับผม ไม่ได้พกกระเป๋าใช่ไหมสกายวอล์คกาญจนบุรี โอ้ ครับผม มา ขึ้นไปดีกว่า มาเดินขึ้น คนเราเมื่อเราชอบพกจังกระเป๋ากระเป๋าไม่มีประโยชน์นะ ก็ลืมเลย จะกระพกจะกระเป๋า
ไม่หนาวลองดู เออลืมคุยด้วย ทำงาน แต่ไม้เท้าฝากข้างในนะคะกระเป๋าด้วยนะคะเดินทั้งคนก็จับราวนะคะ
สวมทับรองเท้านะคะเดี๋ยว
ครับผม
ตัวไม้นี่ต้องฝากล็อกเกอร์นะคะ
ฮะ
เมื่อวาน
กระเป๋าเนี่ย เราบอกกระเป๋า การ เดินมาเอาเดินไปได้ไหมจับนี่ก็ได้นะจับรั้ว แล้วจับราว นี่ลาวหรือไทย มาถ่ายรูปให้ค่อย ความนะครับผม บ้านเมืองกาญ ความสุข นี่ครับสกายวอล์กเมืองกาญเราขึ้นมาแล้ว ในที่สุดเราก็มาสกายวอล์กที่หนึ่ง ตามล่าสกายวอล์ก ไม่มาทั่วไทยแล้วเดี๋ยวสกายวอล์กค่อย นี่ครับกาญจนบุรี ผู้ใดมาสูบบุหรี่วะขึ้นมาถึงนี่เลย
คุณแม่เก่งมาก
<laughs> มา ไปทางโน้น
ถ่ายสองคนแม่ลูกไหม
ไม่เป็นไรครับผม ชอบไทยเดียวกัน ไปทางโน้น ถ่ายเลยตรงนี้มันไม่นั่น เธอ
พูดเลยใช่ไหม
เธอจะเดินไปไหนก็เดิน หุ้ยเสียวดักอยู่เด่น แต่เป็นน้ำไม่เสียวดอก 1 2เดี๋ยวก่อนถ่ายวิดีโอสกายวอล์กกาญจนบุรีของคนแก่สกายวอล์กทั่วไทย ไปกี่ที่แล้วมันเนี่ย โอ้เรือนแพผมเห็นเหมือนกัน ณเรือนแพ เอาแล้วแต่ที่จะไปเดินไปต่างใครต่างมัน เดินใครเดินมันหรือใช้เดินประคอง
ที่เขาไม่ให้เอาอันนี้ขึ้นมา
มันยืดไม่ได้แต่บอกแล้ว
อืม
มันยืดไม่ได้ตั้งไม่ได้
คือเขาไม่ให้ขึ้นมา
ครับผม
ไม่ให้ใช้
เขาบอกถามเขาแล้วมันยืดไม่ได้มันก็นั่งเขาแม่ขึ้นมา
บอกเขาแล้วใช่ไหม
เขาบอกแล้ว เขาบอกมันยืดไม่ได้ถ้ามันยืดอันยานไม่ได้ไม่เป็นไรนี่ มันแค่ถือเฉยๆไม่ได้วางไม่ได้ ไป เอา มาถ่ายฉันหน่อยเถอะ ความเสียวของ หรือเปล่าสกายวอล์ก กาญจนบุรีครับผม ครับผมล้วนสกายวอล์กมาครับดูเมืองกาญ โอ้คนรถทัวร์มากาเล็กซี่ ย่า ความสุขของ เราคือได้ไปเที่ยวมาเที่ยว ตลอนเมืองกาญ ความสูงไม่ใช่อุปสรรคแต่ก็เสียวอยู่ ปากกา เก่งจังเลยใครเก่ง ยกมือขึ้น <laughs> ครับบรรยากาศสกายวอล์กเมืองกาญ ไม่ให้เอาของไม้เท้าขึ้นมาเลยครับผม สกายวอล์กนะครับผม มาครับริมแม่น้ำแคว เมืองกาญจนบุรี
เป็นพันล้าน
อยู่หรือเปล่า100 ล้านขึ้นนั่นแหละไม่ถึงพันหรอก บรรยากาศแม่น้ำแคว นี่ครับผม จุดชมวิว บรรยากาศนะครับผม ริมแม่น้ำแคว เมืองกาญจนบุรีกาญจนบุรี ใครไม่เคยมา ที่สุดเราก็ถึงแล้ว นะเดี๋ยวเราจะไปเดินดู ทางโน้นอีกว่ามีอะไร ขึ้น บรรยากาศ
มือหน่อยคนในเรือนะ
<laughs>
คนในเรือยกมือหน่อย
ตาโอเคก็ได้ตรีตรอแล้ว
บรรยากาศ ทั่วไปของเมืองกาญ จากแรกๆกลัวตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับผมเรือนแพมีเยอะจริงๆ เรือนแพ ครับเรือเมืองแพ ล่องเรือ มา ความสงบ
นี่ อ้าวนกบินอย่าเลย
เดินดูรอบครับผมแพเมืองแพดูความเสียว ของสกายวอล์ก แต่รู้สึกแข็งแรงไม่สั่นโคลง เหมือน เชียงรายก็สั่นโคลง แล้วก็ เชียงคานก็สั่นโคลง บรรยากาศ แม่น้ำ15 เมตร ดูจุดสูงสุด ครับผม15 คน วน เดิน บรรยากาศ
ลงนู่นเลยยันน้ำ กาญจนบุรี
ครับ10เบ็ดกดของคราว โอ้ แข็งแรงอยู่ อ๋อเปอร์ซัน นี่คือตัวเมือง โรงยิมเหมือนเลยเราสมัยเราเล่น ไอ้นี่ก็จะทำเฟสต่อหรืออะไรเนี่ย ออกไปตรงนี้อีกอันหนึ่งเลยเนี่ย การทำท่อ ทำอะไรนี่ ยื่นลงแม่น้ำ ก็จะ ล่องเรือแพ อาหาร ส่วนความสุข แพน้องเนย โอ้แพ ความสุขเล็กๆน้อยๆ นี่จุดสุดยอดของ เมืองกาญแล้ว <laughs> สูงของสกายวอล์กยะสูง 12 เมตร ยาว 230 เมตร ครับผม บรรยากาศ ไปต่อ เชิญไปครับผม ยัง จะไปช่วยน้อง ช่วยนับไปถึงกันในสื่อหนัง จ้า <laughs> ช่วยประชุมนาง ใจใหญ่หน้าใหญ่
พอยัง
พอแล้วไป รออยู่นี่ด้
แบบนี้เนาะ
รออยู่นี่
รอไหน
เดี๋ยวเรามาวิ่ง บรรยากาศสกายวอล์ก ความสูง ดูเหมือนต่ำแต่ก็สูงอยู่นะ 12 เมตร <coughs> บรรยากาศ เมืองกาญนะจ๊ะ บรรยากาศ ไป